การดำเนินงานโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ได้มีการสนับสนุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้บริเวณบ้านพักมีความน่าอยู่อาศัย อีกทั้งยังเป็นการสร้างความยั่งยืนทางอาหารให้แก่ชุมชน จากโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนำขยะมาสร้างมูลค่า นอกเหนือด้นการจำหน่าย การนำมาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นไม้กวาดจากขวดพลาสติก หรือภาชนะจากฝาขวดเป็นต้น การดำเนินงานโครงการศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนทหาร ศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนทหาร ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ในการดำเนินงานของห้วงที่ผ่านมา ได้ใช้ศูนย์เป็นสถานที่สำหรับอบรมการส่งเสริมอุดมการณ์ความรักชาติ ให้แก่กำลังพลและบุตรหลานจำนวน 2 ครั้ง โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ การอบรมทักษะกีฬากอล์ฟให้กับบุตรหลาน การอบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์แม่บ้าน อาทิเช่นทำขนม และงานประดิษฐ์ตลอดจนกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ การดำเนินงานโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปัจจุบันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในความดูแลของกองทัพภาคที่ 2 มีจำนวน 7 ศูนย์ ด้านการดำเนินงานสามารถดูแลฝึกสอน ส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพทำให้เด็กมีพัฒนาการ การเรียนรู้ที่สมวัย ส่งผลดีต่อการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ระดับชั้นอนุบาลต่อไป และได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดอัคคีภัย ครูและนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติในสถานที่จริง เพื่อเป็นหลักประกันในการลดความสูญเสียเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัย และ